สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะคุณครูสมหญิง
ๆอ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในหน่วยเรามารู้จักตัวเลขกันเถอะอ่ะเด็กๆรู้จักตัวเลขไหม
รู้
อ่ะเดี๋ยวเรามาท่องตัวเลขอาราบิกเลขหนึ่งเสาธงพร้อมกัน พร้อมไหมคะ อ่ะเอานิ้วขึ้นมาด้วยนะหนึ่งสองสาม
เลขหนึ่งเสาธงเลขสองหัวเป็ด เลขสามนกบิน เลขสี่เก้าอี้ เลขห้าหลังคา เลขหกพุงโต เลขเจ็ดหักลงมา เลขแปดไข่แฝดเลขเก้าหัวโต เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์
อ่ะเก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนตัวเลขกันดีกว่าอ่ะเลขนะคะภาษาอังกฤษคือ number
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 number แปลว่าเลขนะคะ มาดูการเขียนเลขอาราบิกแต่ละตัวที่เด็กท่องไป เลขหนึ่งอะไรนะคะ
เลขหนึ่งเสา
อ่าเลขหนึ่งเสาธงเราก็เขียนเลยนะคะ ลากเส้นตรงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็เฉียงลงหนึ่งช่องแบบนี้เลขหนึ่งเสาธงต่อไปเลขอะไร
เลขสอง
อ่าเลขสองอะไร
เลขสองหัว
อ่าเลขสองหัวเป็ดนะคะ แล้วก็มีหัวเป็ดโค้งๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคอเป็ดแล้วก็ตัวเป็ดเลขสองอะไรคะ เลขสองหัวเป็ด เลขสามอะไรคะ
เลขสามนก
อ่าเลขสามนกบินเว้นวรรคด้วยใช่ไหมเลขสามนกบินเหมือนเป็นปีกนกใช่ไหมคะปีกหนึ่งข้างแล้วก็ปีกอีกหนึ่งข้างเลขสามอะไรนะ เลขสามนกบิน ต่อไปเลขสี่อะไรคะ
เลขสี่เก้า
อ่าเลขสี่เก้าอี้นะคะอ่ะก็มีเก้าอี้ที่นั่งแล้วก็มีขาเก้าอี้ข้างล่างแบบนี้ เลขสี่เก้าอี้เลขห้าคะ
เลขห้าหลังคา
อ่าเลขห้าหลังคาลากเส้นตรงจากบนลงล่างมาครึ่งบรรทัดโค้งนะคะ แล้วก็มีหลังคาข้างบนเลขห้าหลังคา เลขหกอะคะ
เลขหกพุงโต
อ่าเลขหกพุงโตมีพุงโตข้างล่างนะคะ แล้วก็โค้งขึ้นบนให้เต็มบรรทัด เลขหกพุงโตต่อไปเลขอะไรคะ
เลขเจ็ดหักลง
อ่าเลขเจ็ดหักลงมานะคะ ลากเส้นตรงแนวนอนข้างล่างนะคะ แล้วก็หักเฉียงลงมาถึง เอ่อลากเส้นตรงแนวนอนข้างบนแล้วก็หักลงมาถึงข้างล่าง ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขแปดไข่แฝด
เลขแปดอะไรนะ เลขแปดไข่แฝดอ่ะ มีไข่แฝดข้างบนแล้วก็ไข่ไข่ ใบข้างล่างเป็นเลขแปดนะคะ ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขเก้า
เลขเก้าหัวโตอามีหัวโตข้างบนโค้งลงมาข้างล่าง และต่อไปเลขสุดท้ายเลขอะไรคะ
เลขสี่มีหนึ่งกับ
อ่าเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ศูนย์ศูนย์อาราบิกก็กลมๆเต็มบรรทัดเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นเลขอาราบิก ต่อไปมาดูเลขไทย ท่องเลขไทยได้ไหม อ่าท่องเลขไทยพร้อมกันอันนี้ขึ้นมาด้วย เลขหนึ่งม้วนม้วน เลขสองหางยาว เลขสามหางสั้น เลขสี่ชูหาง เลขห้าม้วนหาง เลขหกหลังงอ เลขเจ็ดยกขา เลขแปดฟันปลา เลขเก้านกบิน เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์เก่งมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเขียนเลขไทยนะคะ เลขหนึ่งม้วนม้วนเราก็ม้วนหัวก่อนนะคะ แล้วก็โค้งเลยให้เป็นบรรทัด เลขหนึ่งม้วนม้วน ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขสอง
อ่าเลขสองหางยาวนะคะ หัวแตกแบบนี้แล้วก็จะนอนเส้นตรงแนวนอนแล้วก็หางยาวขึ้นไป เลขอะไรต่อไป
เลขสาม
เลขสามหางสั้นนะคะ อ่าเราลากลงมาถึงข้างล่างเลยแล้วก็โค้งให้มาถึงข้างล่าง มีหางยาวขึ้นไปเหมือนเลขสองไหม ไม่มี ต่อไปเลขสี่ เลขสี่อะไรชูหางนะคะ ม้วนหัวกลมมาข้างหน้า โค้งลงไปแล้วก็ชูหางขึ้นไปข้างบน แล้วเลขห้าล่ะคะ
เลขห้า
ม้วนหาง อ่าเราก็เขียนคล้ายๆเลขสี่เลย แต่เลขห้าเราจะม้วนหางข้างบนแล้วก็ลากขึ้น ต่อไปเลขหกหลังงอ เลขหกหลังงอนะคะ ม้วนหัวกลมลากลงมาข้างล่าง โค้งขึ้นข้างบนลงมาแล้วก็ขึ้นไปหน่อยเห็นไหมคะว่าหลังมันทำไม หลังงอ ต่อไปเลขเจ็ดยกขา ม้วนหัวกลมข้างล่างนะคะ ลากขึ้นไป หัวแตกลงมาส่วนเดียวลากขึ้น แล้วก็ลากลงมาข้างล่างแล้วก็ยกขาขึ้นไปแบบนี้ ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขแปด
เลขแปดฟันปลาใช่ไหมคะ ม้วนหัวกลม โค้งลงมามีหยักฟันปลาข้างล่าง โค้งขึ้นแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน ต่อไปเลขอะไร
เลขเก้า
เลขเก้านกบินใช่ไหมคะ ม้วนหัวกลม มีปีกหนึ่งข้าง แล้วก็มีปีกครึ่งหนึ่งอีกหนึ่งข้าง เลขเก้านกบิน เลขสุดท้ายเลขอะไรคะ
เลขสี่
เลขสิบมี
หนึ่งกับ
อ่าหนึ่งม้วนม้วนกับศูนย์กลมๆนะคะ อ่านี่คือเลขนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ number พูดตาม number อ่า number จะมีตัว n U
U
M
M
B
B
E
E
R
R
number
number
number แปลว่าอะไรคะ เลขนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาท่องเลขภาษาอังกฤษกันดีกว่า one หนึ่ง two สอง พร้อมไหมคะ อ่ะ อันนี้ขึ้นมาด้วยนะหนึ่งสองสาม one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ yes very good เอาปรบมือตัวเองหน่อย อ่ะ เอามือไว้บนตักค่ะ ทีนี้นะคะเราได้เรียนรู้ตัวเลขไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการนับก่อน การนับนะคะ เราเนี่ยจะนับเลขนะคะ จากตัวแรกแล้วก็ไปถึงตัวต่อไป เรานับเพราะอะไรอะคะ ทำไมเราถึงนับ
เราได้เก่ง
เราได้เก่งอะเรานับเลขถูกเราก็จะเก่งใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเรานับเนี่ยเราต้องอยากรู้ว่าสิ่งของหรืออะไรที่เราจะนับเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำไม เราอยากรู้ว่ามีเท่าไหร่เราก็ต้อง นับ อ่ะเราก็ต้องนับใช่ไหมคะ ถ้าเรานับเนี่ยไหนเด็กๆลองนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเวลาเรานับเนี่ยเราก็ต้องนับตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ว่าของที่เราต้องการนับเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถูกต้องเก่งมาก อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยเราจะมีเครื่องหมายนะคะ ในการเปรียบเทียบจำนวนอยู่ อ่ะเด็กๆรู้จัก เครื่องหมายอันนี้ไหมคะ อ่ะรู้จักเครื่องหมายนี้ไหมขีดสองขีดเครื่องหมายอะไรนะคะ เก่งมากเครื่องหมายเท่ากับ เอาไว้ใส่เลขที่ทำไมกัน
เหมือนกัน
อย่างเช่นหนึ่งกับหนึ่งมันทำไมกันคะ เท่ากันเก่งมากใช่ไหมคะ เท่ากับเอาไว้ใส่เลขที่มีจำนวนเท่ากัน ตัวอย่างเช่น เลขหนึ่งเท่ากับเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเก่งมาก ต่อมาเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ ไม่ใช่ขีดหรือเครื่องหมายอะไร
เท่ากับ
อ่าเก่งมากไม่เท่ากับใช่ไหมคะ ก็คือมันเหมือนเครื่องหมายเท่ากับนี่แหละแต่มันมีขีดค่าทับแสดงว่ามันมันทำไม ไม่เท่ากับ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างที่มันไม่เท่ากับ เลขที่มันไม่เท่ากันแสดงว่ามันเป็นเลขเดียวกันไหมไม่ใช่เลขอะไรคะที่เราลองใส่เลขสองเลขที่มันไม่เท่ากันสิคะเลขอะไรคะ
เลขสอง
อ่ะเลขสองกับเลขอะไร
เลขหนึ่ง
อ่ะเลขหนึ่งไม่เท่ากันถูกไหม
ไม่
ถูกไหมถูกไม่เท่ากันถูกแล้วใส่เครื่องหมายอะไรคะ ไม่เท่ากับเก่งมาก ต่อมามีเครื่องหมายอันนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายใหญ่
ไม่ใช่ใหญ่ลูกมันทำไมกว่า มากกว่าเก่งมากเห็นไหมคะ มันจะมีด้านกว้างเนี่ยอยู่ข้างหน้า เราจะเรียกมันว่าเครื่องหมายมากกว่า เราต้องเอาเลขมากมาไว้ข้างหน้า เลขที่น้อยกว่าไว้ข้างหลังอ่ะ ถ้าเอาสองกับหนึ่งมาเนี่ย อันไหนมากกว่ากันสองกับหนึ่ง
สอง
สองมากกว่าเราต้องเอาไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
ข้างหน้าเก่งมากอ่ะ สองนะคะสองมากกว่าอะไร
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งต้องอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลัง
อ่าเก่งมากหนึ่งอยู่ข้างหลัง เครื่องหมายต่อไปค่ะ คือเครื่องหมายอะไรคะ
เครื่องหมาย
น้อยกว่าใช่ไหมแหลมแหลมอยู่ข้างหน้าแสดงว่าเป็นเครื่องหมายอะไร
น้อย
น้อยกว่าใช่ไหมคะอ่ะถ้าเราเอาหนึ่งกับสองมาใส่ เราต้องเอาเลขน้อยไว้ข้างหน้า เลขที่มากกว่าไว้ข้างหลังหนึ่งกับสองต้องเอาอะไรไว้ข้างหน้าคะเครื่องหมายน้อยกว่า
เอาหนึ่ง
อ่ะเอาหนึ่งไว้ข้างหน้าเพราะหนึ่งมันทำไมกว่า
น้อย
น้อยกว่าเก่งมาก เอาหนึ่งไว้ข้างหน้าแล้วอะไรไว้ข้างหลัง
สอง
อ่าเลขสองไว้ข้างหลัง เวลาเราอ่านก็เป็นหนึ่งน้อยกว่า อะไรสองถูกต้องไหมหนึ่งน้อยกว่าสองถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเก่งมากอ่ะนอกจากนี้นะคะ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ยังมีเครื่องหมายอันนี้ อ่ะ อันนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ
เครื่องหมายบวก
เก่งมากเครื่องหมายบวก การบวกคือการนำสิ่งของมาทำไม
รวม
รวมกัน เมื่อเราบวกกันแล้วมันจะมากขึ้นหรือน้อยลงคะ
มา
มากขึ้นใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นเรามีขนมอยู่สองชิ้นนะคะ เราได้ขนมเพิ่มมาอีกสามชิ้น เป็นขนมกี่ชิ้น
ห้าสี่
มันมากขึ้น มันน้อยลงหรือว่ามันมากขึ้นคะ
ห้า
มากขึ้นแสดงว่าการบวกจะทำให้ทำไม มากขึ้นใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นที่ครูหญิงบอกไป อ่ะมีขนมสองชิ้นใช่ไหมคะ ได้มาอีกสามชิ้น เราจะเขียนคำตอบว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องใส่เครื่องหมายอะไร
บวก
ไม่ใช่บวกลูกเครื่องหมายอะไรเนี่ย
ลบ
เท่ากับเก่งมาก เราก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้สองบวกสามได้เท่าไหร่
ห้า
ห้าอ่าเราก็เขียนเลขห้าไป อ่าถูกต้อง บวกคือการนำมารวมกันจะมีปริมาณหรือว่าตัวเลขมากขึ้นนะคะ ต่อมาคือเครื่องหมายอะไรคะ
หมายลบ
ลบเก่งมากขีดเดียวคือเครื่องหมายลบ การลบนะคะคือการหักออกนะคะ หรือว่าการทำให้มันลดลงนะคะ ซึ่งการอ่ายกตัวอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยมีขนมอยู่ห้าชิ้น เด็กๆเอาออกไปสามชิ้นนะคะ มีห้าชิ้น เอาออกไป อ่าสามชิ้นจะเหลือเท่าไหร่
สอง
สองชิ้น แสดงว่าการลบจะทำให้มากขึ้นหรือน้อยลง
น้อย
น้อยลงเก่งมากอ่ะถ้าตามที่ครูหญิงบอกไปเมื่อกี้นะคะ การลบนะคะก็คือจะทำตอนแรกมีขนมอยู่เท่าไหร่นะ ห้าชิ้นใช่ไหมคะ กินเอาเอาออกไปเท่าไหร่ สามเอาออกไปสามใช่ไหมที่ครูหญิงบอกไปเมื่อกี้อ่ะเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะ
สอง
สองเราก็เขียนเลขสองไปเห็นไหมคะว่าการลบจะทำให้ปริมาณมันทำไม น้อยลงนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหญิงก็ได้สอนในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยเรามารู้จักตัวเลขกันเถอะนะคะ ซึ่งครูหญิงเนี่ยได้สอนเกี่ยวกับตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยไปใช่ไหมคะ สอนเกี่ยวกับการนับ จำนวนต่างๆนะคะ โดยต้องเริ่มนับตั้งแต่แรกนะคะ จนถึงอันสุดท้ายเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งของนั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สอนการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ที่มีเครื่องหมายต่างๆ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ในกรณีที่ตัวเลขเท่ากัน เครื่องหมายไม่เท่ากับในกรณีที่ตัวเลขเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ เครื่องหมายมากกว่านะคะ เปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่านะคะ โดยตัวเลขมากกว่าจะอยู่ข้างหน้า ตัวเลขน้อยกว่าจะอยู่ข้างหลังนะคะ เครื่องหมายมากกว่าด้านกว้างจะอยู่ข้างหน้า และเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ที่ด้านแหลมอยู่ข้างหน้า เวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเลขที่น้อยกว่าไว้ข้างหน้า ตัวเลขที่มากกว่าไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับเครื่องหมายการบวกนะคะ ที่พอบวกกันมันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เครื่องหมายการลบนะคะ ที่พอลบแล้วจำนวนจะน้อยลงนั่นเองสำหรับวันนี้ครูหญิงก็ขอจบการสอนวิชาคณิตศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ